โอเคครับครูครับระฆังกระแมงกระแมงมาเลย อ่ะพร้อมสู้ยกที่หนึ่ง <laughs> อ่ะเรามาดูกันนะครับเอาเป็นว่าข้อแรกครับข้อนี้นะครับมีในเพจแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับมีคุณครูหลายๆท่านก็สงสัยแล้วก็มีการตอบผิดตอบเพี้ยนกันอยู่ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย ข้อแรกเป็นลักษณะของเลขยกกำลังที่เราจะมีข้างล่างนะครับเป็นตัวตัวข้างล่างในส่วนนี้เราเรียกว่าฐานใช่ไหมครับเป็นฐานของเลขยกกำลังนะตัวนี้เรียกว่าฐาน ส่วนตัวเลขข้างบนเราเรียกว่าเลขชี้กำลังถูกต้องไหมครูครับอ่าตัวนี้ผมขออนุญาตทบทวนไปด้วยนะครับถ้าถามว่า x คือข้อใดดังนั้นคุณครูต้องระมัดระวังว่า x ของเราเนี่ยมีอยู่สองบริเวณหรือสองที่หมายความว่าถ้าเราแทนค่า x ด้วยเลขอะไรนะครับด้านล่างตรงนี้ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นค่า x ด้วยแต่อย่าลืมว่าข้างล่างเนี่ยเมื่อ x เป็นใครแล้วต้องบวกสองด้วย วิธีการอย่างง่ายๆที่คุณครูสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ก็คือว่าการที่เขาถามว่า x มีค่าตรงกับข้อใดถ้าเป็นลักษณะนี้คุณครูแทน choice นะแทน choice คำตอบนะครับจะได้คำตอบที่เร็วกว่า เนาะแนะนำให้ลองแทนค่ากันละกันนะครับข้อนี้นะแทนค่าก็หมายความว่าเราลองเลือกอ่ากขคงเลือกหกห้าสี่สาม มาลองพิจารณานะครับแต่ถ้าใครมีพื้นความรู้อยู่ บริเวณนี้นะครับคุณครูจะรู้เลยว่าเลขหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจริงๆมันจะมี ตัวเลขยกกำลังชุดหนึ่งนะครับที่เป็นเลขอะไรนะยกกำลังอะไรนะสักอย่างที่มายกกำลังแล้วมันจะกลายเป็นเลขตัวนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับอ่าประมาณนี้ผมพูดไว้ประมาณนี้แต่ถ้าใครไม่ถนัดเดี๋ยวเรามาลองดูข้อนี้ลองใช้การแทนค่าคุณครูลองดูซิจะแทนด้วยเลขอะไรดีแล้วยกด้วยเลขยกกำลังด้วยเลขอะไรถึงจะเหมาะสม เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าผมจะลองดูนะครับตามความรู้ที่เราควรจะลองค่อยๆมองเนี่ยผมจะทำการสิ่งตาน้อยคุณครูรู้จักไหมฮะการสิ่งตาน้อยก็คือการแอบมองช้อยและผมคิดว่างองูน่าจะเป็นคำตอบที่ดี งองูคือเลขสามหมายความว่าข้อนี้โจทย์ถามว่า x เป็นเลขอะไรแปลว่าคุณครูกำลังจะแทนค่า x ด้วยเลขอะไรครับอ่าแทนค่า x ด้วยเลขสามนั่นเองถูกต้องไหมครับดังนั้นถ้าเราจะแทนค่า x ด้วยเลขสามแปลว่าจากโจทย์ครับคุณครูก็จะเอาเลขสามแทนค่าลงไป จากโจทย์คุณครูจะเห็นว่ามันมี x แล้วบวกกับสองอยู่ดังนั้นถ้าผมลองเขียน x เปลี่ยนเป็นเลขสามจะกลายเป็นสามบวกสอง แล้วยกกำลังด้วยตัว x ถูกต้องไหมครับคุณครูครับการยกกำลังด้วยตัว x หมายความว่าข้อนี้เราให้ x เป็นเลขสามเราก็แทนค่า x ลงไปแบบนี้นั่นเองอ่าโอเคนะครับชัดเจนนะผมจะทำการแรงเงาตัวที่เป็นค่า x นะครับก็คือสีฟ้าบริเวณสีฟ้าตัวนี้ก็คือตัวแปร x ของของพวกเรานั่นเองนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ คุณครูจะเห็นว่าข้อนี้ถ้าเราลองแทนค่านะครับ แล้วลองบวกดู ลักษณะของการทำข้อนี้เรารู้ว่าตัวเลขข้างล่างมันเป็นเลขสามบวกกับสอง ดังนั้นข้อนี้เราสามารถมองให้เป็นเลขฐานมองให้เป็นเลขห้าได้เลยนะครับ แล้วก็ยกกำลังสามแบบนี้นั่นเอง อ่าคุณครูชัดเจนไหมครับเนาะเข้าใจตรงกัน นั่นหมายความว่าตัวนี้กลายเป็นห้ายกกำลังสามในทางคณิตศาสตร์นะครับเลขห้ายกกำลังสามเนี่ยก็คือเลขฐานที่เป็นห้าแล้วเลขชี้กำลังคือเลขสามเนี่ยความหมายก็คือเราจะเอาเลขฐานนะครับก็คือห้าเนี่ยคูณกันตามจำนวนเลขชี้กำลังนั่นเองเพราะฉะนั้นห้ายกกำลังสามก็คือห้าคูณกันสามตัวถูกต้องไหมครับเราก็มีห้าตัวที่หนึ่งละคูณกับห้าตัวที่สองแล้วก็คูณกับห้าตัวที่สามแบบนี้นั่นเองอ่าคุณครูชัดเจนไหมครับห้าคูณห้าคูณห้าคุณครูลองคูณดูโดยไม่ใช้เครื่องคำนวณนะครับ อ่าหลายๆคนผมเชื่อว่าคุณครูจะติดการใช้เครื่องคำนวณเวลาที่คุณครูทำข้อสอบ เพื่อเพื่อให้มันเร็ว แต่หารู้ไหมว่าการที่คุณครูใช้ตัวช่วยในในในลักษณะของการใช้เครื่องคำนวณใช้เครื่องคิดเลขหรือแม้กระทั่งใช้แฟนหรือใช้กิ๊กที่นั่งอยู่ข้างๆ <laughs> ขออภัยนะผมลามไปถึงแฟนถึงกิ๊กคุณครูละ ถ้าคุณครูไปใช้คนอื่นคิดคุณครูจะไม่ได้คิดเอง เมื่อคุณครูไปเจอสถานการณ์จริงๆหรือคุณครูไปเจอโจทย์จริงๆอ่ะคุณครูจะทำไม่ค่อยได้ หรือคุณครูจะนึกไม่ออกเพราะฉะนั้นการฝึกแนวนี้การฝึกแบบนี้คุณครูต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิอัตนินินิ <laughs> อ่ะสำนวนสุภาษิตอะไรไม่รู้นะฮะอัตหิอัตโนนาโถนั้นครูนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนข้อนี้จะเห็นว่า ห้าคูณห้าคูณห้าเนี่ยคำตอบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอดีซึ่งถ้าเราคิดแบบนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าข้อนี้ก็ตรงกับเงื่อนไขเลยนะครับตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดไว้เลยว่า x แทนค่าไปแล้วปุ๊บคำตอบจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าชัดเจนอ่าโอเคไหมครับดังนั้นข้อนี้ถ้าจะตอบสรุปสวยๆอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ดังนั้นนะครับ x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเลขสามแบบนี้ยิ้มสวยๆแล้วไปตัดชุดขาวรอเลยนะครับคุณครูครับอ่า โอเคนะคุณครูเข้าใจใช่ไหมครับไหนข้อแรกใครเข้าใจเปิดประเด็นมาแบบนี้คุณครูพิมพ์คำว่าจึ้งมาให้ผมหน่อยฮะ <laughs> หรือใครกดหัวใจก็ได้ครับอ่ะ ใครจึ้งมาขอให้คุณครูสาธุสอบติดทุกคนบรรจุได้ในรอบนี้สอบผ่านภาคกกพภาคขอภาคคอภาคงอภาคกถึงฮอนกฮูกเลยทีเดียวเชียว <laughs> อ่ะโอเคครับอย่าเอาความอ่าความคาดหวังคุณครูมาล้อเล่นผมรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณครูหลายๆท่านคงจะพอเข้าใจแต่ว่าผมขออนุญาต พูดถึงรายละเอียดนิดนึงนะครับจริงๆข้อนี้ถ้าคุณครูมีความรู้อยู่แล้วว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย มันก็คือห้ายกกำลังสามเนี่ยคุณครูจะมองได้เลยว่าเอ๊ะเลขข้างล่างที่เป็น x บวกสองคุณครูก็ลองดูสิ x ควรจะเป็นเลขอะไรนะถึงจะบวกกับสองและเป็นห้าสรุปคุณครูก็จะมองเห็นชัดเจนว่า x คือเลขสามแล้วยกกำลังสามอันนี้คือวิธีการมองอย่างง่ายๆแล้วคุณครูก็จะมาตอบในช้อยข้ององูนั่นเอ งโอเคนะครับ อ่ะเชื่อว่าคุณครูหลายๆท่านทำได้ข้อนี้ใครทำได้หัวใจเข้ามาหน่อยเร็วเย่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 อ่ะเชื่อว่าข้อแรกเป็นรอบปฐมฤกษ์ผมเชื่อว่าคุณครูทุกท่านทำได้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่หัวใจเข้ามาฮะ